สวัสดีครับพบกับน้องกาย Channel อีกแล้วนะครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับน้องไก่ วันนี้จะพามาเล่นอะไร
เล่น อย่างนี้นะครับ
นี่นะคะ
เหมือนเด็กเลย
ไฟฉายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไฟฉายโปรเจคเตอร์นะคะนี่นะคะ
แบบนี้ตั้งเหมือนเหล็กเลย
โอเค น้องกายแกะกล่องเลยครับ
มันต้องอยู่ที่มืดๆนะ
ต้องอยู่ที่มืดๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวตอนเราฉายไฟฉายเราจะไปที่มืดๆกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องกายแกะกล่องก่อน โอเคไหมครับ
อันนี้อาหารพุทธะอันนี้อาหารไม่ปาก
หนูแกะกล่องออกมาหมดก่อน น้องกายครับ แกะกล่องให้หมดก่อนครับ โห ตื่นเต้นเลยใช่ไหมนี่ มันจะมีอะไรบ้างเนาะในไฟฉาย นี่แกะเสร็จแล้วนะคะ
พริก
น้องกายแกะเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นไฟฉายแบบนี้ใช่ไหมลูก
พริก พริก พริกระเบิด พริก
นี่ไง มันก็จะเป็นตัวนี้ให้เราดึงออกนะคะ
พริก
แล้วก็จะมีแผ่น ในกล่องนึงเขาจะมีให้3แผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใส่ตรงนี้ วิธีทำของเขาจะเป็น เอานี้สอดใส่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ให้ดึงตัวนี้ออก
แล้วก็เปิดใช่ไหม
แล้วก็เปิดใช่ไหมคะน้องกาย นี่ไง แล้วก็จะเป็นไฟฉายแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่มืดๆกันนะคะ
เงา
มันจะได้มองเห็น โอเคใช่ไหมครับ
แม่ปิดล้อตับแล้วก็ย้ายไปที่มืดๆ
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องมืดแล้วใช่ไหมคะน้องกายมาอยู่ในห้องนอนนั่นเอง
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาฉายโปรเจคเตอร์ให้ดู เพื่อให้เห็นชัดๆใช่ไหมลูก โอเค น้องกายเริ่มฉายได้แล้วครับ โอเค นี่ไงครับ นี่ อันนี้จะเป็นผักใช่ไหมน้องกาย
ใช่
เอาลงมาอีกตรงนี้ให้เห็นด้วย อันนี้คืออะไรครับ
เฮ้ผักกาดหอม
ไม่ใช่มะเขือ
ผักกาดหอม
อันนี้มะเขือยาว
กระยาว
โอเค เอาเลื่อนต่อไป อันนี้กระหล่ำ
วู้วู้
อันนี้อะไรครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพด แล้วต่อไปคืออะไร
โอ้
อันนี้
ฟักทอง
ฟักทอง ต่อไป
พริก
เอาอันนี้พริก โอเค เอาเลื่อนต่อไปสิลูก เรามาส่องกันใหม่ เดี๋ยวแม่จะส่องไปด้วย โอเคไหมครับ อันนั้นคืออะไร เห็ดใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้เดี๋ยวนี่ไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ลูกพีช น่าจะใช่ไหม ใช่ tomato ไหมนี่ลูก อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรน้องกาย กับแม่นี่ คืออะไร
Tomato.
อันนี้อะไร อันนี้ล่ะครับ น้องกายอันนี้อะไร
Banana.
บานาน่า อันนี้ล่ะครับ น้องกายครับ
ความจริง
น้องกายก็มีทะเลนสนุกมากเลย อันนี้อะไรนี่ แอปเปิ้ล อันนี้อะไรอะ
แตงโมวัดเธอไม่หรอ
อันนี้แตงโม อันนี้อะไรครับ แล้วน้องกายทำไมไม่เลื่อนตามแม่ล่ะครับ น้องกายก็เลื่อนของน้องกายด้วย อันนี้สตรอเบอรี่
โอ้ฟักทอง พริก เฮ้อถั่ว
อันนั้นถั่ว อันนั้นของน้องกายถั่วแล้วลูก ใช่ไหม
ถั่ว
นี่เราก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้น
อูไฟเป็นสีส้ม
หนูก็ขยับออกมา
เหมือนลาวา
อันนี้ส้ม
ลาวาโอ้
เรามา อันนี้อะไรนี่น้องกาย
วูทำให้ใหญ่ขึ้น
อันนี้อะไรครับนี่ อันนี้กับแม่คืออะไร
องุ่นแกวบ
แกรบ โห น้องกายสนุกมาก เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผ่นใหม่กันดีกว่า
หนูไม่เปลี่ยนแผ่นใหม่
มาน้องกายเอาแผ่นใหม่มาเปลี่ยนใหม่
หนูไม่เปลี่ยนแผ่นใหม่
มาเปลี่ยนแผ่นใหม่ มาแม่ลองเปลี่ยนแผ่นใหม่ให้มา มาเร็ว
เฮ้ย
อันนี้หอม ต้นหอม
ผักกาดหอม
มันมีเยอะมากเลยนะคะ มาเปลี่ยนแผ่นใหม่มาลูกมา
เห็ด
อันเห็ด เดี๋ยวแม่จะลองเปิดดูแผ่นใหม่
ฟักทอง
ฟักทอง ว้าย เรามาหมวดไดโนเสาร์กันดีกว่า เรามารู้จักไดโนเสาร์กันนะครับ น้องกาย น้องกายขยับออกมาครับ เดี๋ยวแม่จะพาดูไดโนเสาร์มา
เนี่ย พูด ดู
เราเปลี่ยนแผ่นกันแล้ว อันนี้จะเป็นหมวดอะไรลูก ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นหมวดไดโนเสาร์ นี่ไง ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย ตัวนี้ชื่ออาร์เจนติโนซอรัสใช่ไหมน้องกาย
หนูเลื่อนเร็วไหม
นี่ตัวนี้ชื่ออะไรลูก อาร์เจนติโนซอรัสใช่ไหมนี่
ใช่
อ้าว แล้วต่อไป อันนี้พาราโซโลโลพลัส จะมีหงอนใหญ่รูปร่างคล้ายหนอน นี่ เอกลักษณ์ของเขาจะมีหงอนขึ้นมาแบบนี้น้องกายหาเจอไหมแบบของแม่นี่ นี่ไง ไหนน้องกายได้ตัวอะไร น้องกายได้ตัวอะไร น้องกายได้สเตโกซอรัส สเตโกซอรัสตัวนั้นจะเป็นสัตว์กินพืช จะมีแผงเกล็ดถึง17แผงเลย เรียงตัวกันตั้งแต่ลำตัวจนถึงบั้นท้ายไหนเนาะของแม่ทำไมไม่เจอ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ไง สเตโกซอรัส ใช่ไหมลูก น้องกายครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
เตโกตอรัส
แล้วตัวต่อไป อันนี้เป็นสัตว์ว่ายน้ำในทะเล เขาเรียกว่าสัตว์อะไร
ลองอันนี้ที่แผ่นจะเป็น
อันนี้แพนดิโอซอรัสนี่ แพนดิโอซอรัสจะเป็น
แม่ ลองอันนี้
ไดโนเสาร์เลื้อยคลาน จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเล ทะเลขนาดใหญ่ นี่ไง นี่แม่จะบอกว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวมันชื่ออะไรบ้างนี่ หนูมาดู หนูมาฟังดิ หนูรู้ยังนี่ ราชาไดโนเสาร์ชื่ออะไรลูก ทีอะไร
ทีแรก
ทีเล็ก แต่ในนี้ไม่น่าจะมีทีเล็ก เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันมีทีเล็กไหม
อันนี้สีเหลืองอะไร
อันนี้ไม่มี
สีเหลือง เป็นผลไม้เมื่อกี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็น เทราโนดอน จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้นะคะตัวนี้ รู้สึกว่าแม่จะสนุกกว่าน้องอีก อันนี้เราเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วจะเป็นหมวดรถใช่ไหมน้องกาย อันนี้รถอะไรลูก
ทับเพิ่ม
รถดับเพลิง หมุนต่อไปดิ หมุนอันต่อไป อันนี้รถอะไร อันนี้อะไรอ่ะ เรือ มีเรือ มี อันนี้รถอะไรอะลูก
แท็กเตอร์
รถอะไรนะ
รถแท็กเตอร์
รถแท็กซี่
รถเร็วไหม
หนูหมุนช้าๆ ให้แม่ดูด้วย อันนี้อะไร
เครื่องบิน
เครื่องบิน หมุนต่อไป อันนี้อะไร
เครื่องบิน
แล้วเมื่อกี้อะไร ก่อนเครื่องบิน อันนี้อะไร
เรือ
เรือ หมุนไปทีละอันช้าๆลูก ให้ดูด้วย หมุนไปอีกดิ
เหมือนเล่มโม
อ่ะ แล้วหมุนต่อไปคืออะไร หมุนไปอีกดิ
เอามันหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่หมดเลย หมุนไปอีกก่อน
แล้วตำรวจเหรอ
อันนี้รถอะไร อันนี้อะไรอ่ะ
ช่วย
เทรน อันนี้รถไฟเหรอลูก <laughs> ชอบ น้องกายจะชอบรถไฟมาก ต่อไปด้วยครับ ต่อไปคืออะไร ต่อไป
หนูชอบรถไฟขี่ไปโคราชหรืออะไรก็ได้
อ๋อเหรอหนูชอบรถไฟเหรอลูก
ชอบรถไฟ
รถไฟมันร้องไง
ปูนปูน
<laughs>
ปูนปูนจุดตู้ได้ จุดตู้เป็นขบวน
เหรอ อ๋อ
แล้วก็เอาของมาไต่ขบวนได้ขบวนที่เป็นอันแบนๆน่ะ
ต่อ เหรอ
แล้วมันก็ ขนขนมไปขาย
ขนม เขาขนของรู้ไม่ใช่แต่ขนม อ่ะหมุนต่อไปดิ อ่ะหมุนต่อไป หมุนต่อไป ต่อไปคืออะไร
แท็กซี่
แท็กซี่ อันนี้เรือ
หมดแล้วอ่ะ
ยังไม่เห็นรถพยาบาลเลยเมื่อกี้อ่ะ
รถพยาบาล
มีรถพยาบาลแล้วก็รถตำรวจ
นี่ไง
อ่า แล้วอันไหนรถตำรวจลูก
ปุ๊บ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 
ไหนรถตำรวจ
ไปไกลๆเอง
อันนี้รถอะไรเมื่อกี้รถอะไรสีเหลืองๆอ่ะ
รถบัส
รถบัส รถโรงเรียน อ่ะต่อไปรถตำรวจใช่ไหม ไหนขอดูรถตำรวจหน่อย ไหน อ๋อ รถตำรวจ นี่รถตำรวจ อันนี้หมวดรถ ข้าม
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้น้องกาย Channel ด้วยนะครับ
จุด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 